นาที เล่น20 นาที
เป็น
ครึ่งเดียว
คู่สุดท้ายของแมตช์แรกของทุกทีมนะครับ
บ๊อบ
ทีมเราแพ้ใช่ไหมเมื่อกี้ ชนะ
โอเคเป็นลูกตั้งเตะของวรัชยาจาก
3-1ปะ
ผู้เล่นกองหลังครับกดขึ้นไปด้านหน้าเลย
ไม่มีอ่ะ
ครับผม
เชียร์ My Friend Family เฮ้ยชี้หัวบางอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเรียบ เฮ้ยอะไรเนี่ย กางเกงอะไรเนี่ย
มึงไม่เคยเห็นหรอ
แม็กมันไม่มา
ทำไม
นั่นดิ มันบอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวตอนไหน วับ
เฮ้ย
โอ้ย ต้องซูมต้องซูม
โอ้ย
ฉันหลอกอีก วับ
ไล่ลูกไล่ไล่ไล่ลูกไล่ไล่ยายก็เปิดเล่นได้ยายก็เปิดเล่นได้ ยายก็เปิดเล่นได้ลูก ไล่ไป ไล่ไป โบโบ โบดูตัวดิโบอย่าดูบอล ตัวหลังเห็นไหมลูก
บ๊อบ
โบอย่าดูบอลดูตัวดิลูกดูตัวเรา
ชี้เขาแล้วไง ไม่รู้อะ ระวังโดนกล้องนะครับ มันมึนหัวนะเว้ย
ไล่ไป ดูด้วยดูด้วยจำไล่ไล่ขาดไล่ขาด
วับวับ
กันเนี่ย ไป
บ๊อบ
เพราะเดี๋ยวอายุ23ยังไม่มีเล่น
โบตัวหลังโบ
ไปไว้ก่อนนะ
ไปไหนอะ
อย่าไปดูบอลลูกดูตัวดูตำแหน่งเขาอะ
ที่ไหน
ที่ไอ
ตั้งโซนตั้งโซนโบเข้ามา
หนองค่ะ
โบไม่ต้องไปดู
ไปไหมล่ะ
ไม่แน่ถ้าหาย100%
ตอนนี้ยังไม่ร้อยหรอ
ยายก็วิ่งได้
หัว แต่กีฬาสีโดนประตู ไอ้ไผ่โดนเลื่อยแม่ง
หน่องมอคค่า หน่องมอคค่าหน่องกาแฟ
เร็ว
<laughs>
เร็ว ถึงบอย ถึง หันละ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ชี้ขอดึงเส้นหนึ่งดิ
โบดูตัวโบอย่าดูบอลดูตัวข้างหลังอ่ะ
โคตรหนาวฮอตพอดอ่ะ
บังไว้บังไว้พลอยบังไว้ มาละ ดูนะดูนะประตูดูด้วย
โอ้ย โห ยังปั่นน่ะ
พลอย เออ
โอ้ เท่ว่ะ
เดี๋ยวอ่านไล่หน่อย
อยากยิงได้แบบน้องมั่งอ่ะ
ไล่หน่อยไล่หน่อย ย้ายเขาตั้งป้อมยิงไล่หน่อยไล่หน่อย ดีลูกดีไล่ไล่ นั่น
ไม่เกี่ยวเกี่ยว
เหลืองเหลือง โอ้ดูตำแหน่งด้วยลูกอยู่หลังเขาอยู่หลังเขา โอ้ทุ่มแล้ว
ยิงเข้าไปแล้วทำไมเส้น
พยายามเรียกบอลด้วย นั่นแหละ
แล้วถึงมือใครวะ ไอ้บิ๊ไอ้โด
จ้ำต้องไปเล่นจ้ำ นั่นแหละนั่นแหละเขาเล่นไม่ได้เห็นไหมนั่นน่ะไล่ลูกไล่เลย เออ
ไปต่อไประวังกันด้วยนะระวังกันด้วย
ออกแล้ว
ยังไม่เต็มไป
ไม่เต็มใบไม่เต็มใบใช่ไหม
โอ้ย จานน่ากลัว
นี่ โบดูตัวลูกโบดูตัวเบอร์22อ่ะดูอย่างเดียวไม่ต้อง
สกอร์เปลี่ยนยังล่ะ
อยู่หลังเขาอยู่หลังเขา อยู่หลังเขาลูก
<laughs>
อยู่หลังเขา นั่นเห็นไหมเขาเล่นไม่ได้ลูกเราพยายามไล่เห็นไหมล่ะ ต่อไป
ปากบวมเลย
ดีลูก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม็กกี้แม็กกี้ วิ่งเร็ว วิ่งวิ่ง ออกทางนี้ลูกออกทางนี้
ต่อไประวังระวังระวังบอลโดนระวังระวังกันระวัง ระวัง เหลืองเหลือง ไหนเส้นนะลูกโอเค เอาไปเอาไป
โดนแล้ว
เมื่อเธอปนกับคนไหม
<laughs> น่า
เตะกระโดดลงน้ำจับกบ สูงสูง
มาดิเดี๋ยวสอนนะ
ไปเรียนก่อน
ฮะ ดับบอลได้ไง
ก็บอลใหม่ มีไหม มึงหลบดิ ยืนไม่หลับเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หันไปลูก ถอยมาเลยนะ ถอยมาเลยเขาเตะได้ เข้าก่อนนะเข้าก่อน เปลี่ยนบอลเปลี่ยนบอลได้
ลมเย็น
ถอย
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับเป็นบ้านทับใต้นะครับ เตะกับพีพียูไนเต็ดนะครับผมคู่ต่อไปนะครับให้นักกีฬาเตรียมตัวได้เลยนะครับผม คู่ต่อไปต่อจาก หัวหินไมเฟนนะครับพบกับวรัชยานะครับเป็นบ้าน ทับใต้นะครับพบ
ไม่ใช่ทำไมล่ะ
พีพียูไนเต็ดนะครับ ให้นักกีฬาเตรียมตัวได้เลยนะครับ ถ้าต้องการถ่ายรูปใหม่นะครับให้ไปที่หน้า backdrop นะครับ
เสื้อหนาวไม่ใช่เสื้อยืด
เพราะ เมื่อเช้านะครับมีบางคนยังมาไม่ถึงนะครับ ให้ไปถ่ายรูปกันได้ที่หน้า backdrop ด้านหน้าครับ
มันก้มอีกแล้วนะ
นี่
โบดูตำแหน่งลูกตำแหน่ง
สำหรับ ทีมไหนที่จะถ่ายรูปใหม่นะครับให้ไปที่หน้า backdrop ได้เลยนะครับ
ไอ้ชี้
เพราะเมื่อเช้ามีบางทีมนะครับผู้เล่นยังไม่ครบนะครับ
เฮ้ย
มีภาพสวยๆให้ ท่านผู้ปกครองได้
ซูม
เก็บ ไปเป็นที่ระลึกนะครับผม
ซูมนะ
ตอนนี้นะครับสกอร์อยู่ที่0-0อยู่นะครับเป็น หัวหินไมเฟนเตะกับวรัชยานะครับ
หลบไปดิ
ไอ้ชี้
เป็นลูก corner ครับทางด้าน ขวาของหัวหิน
รู้เรื่องเขา
เป็น ทางด้านซ้ายของหัวหินไมเฟนนะครับ
กูอยากแข่งมั้งวะ
ไอ้ชี้ลงไปเปลี่ยนจากเกมลุกเป็นเกมรับ ทำได้นะครับ
เด็กจะเชื่อ
ไอ้ป้าลงไปนี่เปลี่ยนจาก เกมรับเป็น
เป็นการทุ่มผิดกติกานะครับ
ประตูเป็นประตูเฮ้ยมันจากเกมรับเป็นประตูนะ
การทุ่มนะครับของกติกาฟุตบอลคือยืดแขนให้สุดนะครับลูกบอลออกจากด้านหลังศีรษะนะครับ เท้าทั้งสองข้างติดอยู่กับพื้นนะครับ
ดูโค้ชบอลเด็กโคตรเท่อะ
ตอนนี้
ซูมออกวะ
ยังคลุกคลิกกันอยู่ที่กลางสนามครับ เป็นวรัชยายิงเลยครับผมตรงตัวผู้รักษาประตู
ทำนี่ถ้ามันไปทางนู้นมึงปั๊บนะไปทางนี้เดี๋ยวกูเอง
เก็บเชือก
ไปกูเองไปมึง
ไล่ไปไล่ไป วิวให้บอลเล่นไม่ได้ไล่ลูก
ยังคงบอลอยู่ที่แดนกลางนะครับ ถูกจิ้มบอลได้
โอ้ย
ไมเฟน
กูอยากจับกล้อง
เตะขึ้นมาครับโดนสกัดออกโดยวรัชยาครับ ผู้เล่นสำรองนะครับถอยไปด้านหลังนิดนึงนะครับ ถอยไปด้านหลังให้ชิดเส้นเลยนะครับ
มาหนุ่มเบอร์11ถอยมาถอยมาลำบากเข้ามา ไปพอ
ไม่ใช่มึงดู
โอเคพอมาเล่น
ไม่ต้องยุ่งหรอกมึงอ่ะมึงตายแล้วอ่ะ
ดูบอล
โตมาโตมาโตมา
ต้ม นี่มันตัวมือตัวมือตัวมือ
เรียกเบอร์สี่ชนเบอร์สี่
ศึกแย่งชิงการเป็นเบอร์สี่
เฮ้ย เรียบ
จ้าเบาๆโอเคลูกเรื่อยๆ
เหนื่อยนะ
โตมาโตมาโตมา
เยี่ยมทำไม เควินเควินเดอะบร เควินเดอะบร
ไอ้บอลไม่มีเท้านิ้วเท้า6 นิ้ว
ยังไง
1 3 4 5 6
1 3 4 5 6
ช้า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 ต้องรีบ
เดินขึ้นหน่อยนะอย่าลงต่ เดินขึ้นเลย
เฮ้ย
เดินขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไล่ไปไล่ไป ดีมาก
ไปปอน
เดินขึ้นเลยเดินขึ้นไป
ตอนแข่งงูก็ทำงี้แหละแต่จับบอลลั่นไปนิด
ไม่นิดอ่ะ
ไม่หมายถึงแข่งกีฬาสีอะ
ทำอะไรวะ
หลอกกัน
แล้วมันหลอกอะไรวะ
กูเลี้ยงจากตรงนู้นอะ มาถึงหน้ากูอะ
หลอก
คนเล่นไม่เป็นนี่
<laughs> มึงหลอกได้วะ
คนเล่นไม่เป็นมันต้องหลอกได้
โอ้โห มีแต่คนเล่นบอลไม่เป็นหรอ
ไอโอหลุดไปตั้งหลายลูก
สี่กูเออเล่นบอลไม่เป็นจับบอลสวยใส่
โอชินะ
ไม่ใช่ บอลอยู่ไหนวะ
เขาบอลโยนเขาไม่ได้บอลเช็ค
ไอทีมน้ำพี่อะไรไม่ได้เลย
แต่กูลงไปเล่นมั่ง
ตูม
แล้วมึงจะเข้าไหนอะบ้าน
เข้าโรงเรียน
ไม่
กรรมการเปลี่ยนตัวครับ
กูว่าจะเข้าเตรียมเข้าปะ เข้าปะ ไปเตรียมปะ
ไปเตรียม
ไปอะ
อะไรไปไหน
ไม่จะป.6ไปเตรียมป่ะ
ไปเตรียม
ไอ้ชี้ไปเตรียมป่ะ ชี้
ไปโรงเรียนกีฬาไหนไม่รู้
ใช่
ไม่รู้
ชี้ จะป.6ไปไหน
ไม่รู้อะ
จะไปโรงเรียนกีฬา
ไม่ได้
ไม่ได้คุยกับกูเลย
ไม่โรงเรียนกีฬาอะไร
คือมีลมหลอม
มันไลฟ์เพจเหรอ
กีฬาวอลเลย์บอล
ไม่กล้องใคร
ใช่กล้องใครผมยังไม่รู้เลย
แล้วมันไลฟ์เพจอะไรอะ อะไรครับ อ๋อเป็นอัดวิดีโอครับผม
ถ้าอะไรนี้ผมคงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอก
นะ
แม็กกี้เล่นสายแม็กกี้
ผมไม่ไปพากมั้งไม่มัน
พากอ่ะค่อยพากอันนี้รอบแรกก็พากเยอะแยะอะไรให้เด็กมันเล่นไปก่อน
ไม่มีสมาธิ
เออ รอบแรกมันไม่ค่อยอะไรมากหรอก
ผมค่อยพากรอบจริงเหรอ
อะไรนะลูก
มีพักเที่ยงไหม
ไม่มีลูกรันยาวเลยลูก
มึงดูดิอากาศอย่างนี้เที่ยง
กี่วันน่ะวันเดียว
กรรมการเขา
มีเขามีสำรองลูกเขามีหลายคน
โอ้ย
กรรมการบ้า เอาไปเลยเอาไป
เซ็ตไปใหม่แทง
ตามพี่ไปเลยลูก
เข้าไป ซ้ายขวาแทง
เข้าคนลองคนนึง
เยี่ยมแม็กกี้ แม็กกี้เขาหาบอลหน่อยแม็กกี้เขาหาบอล
เอามือไม่ใช่เอามือบังกล้อง
บังกล้อง
บังเอามือปัดโน่น
ชนะคนเดียว
ผมเมื่อกี้ผมมองไม่เห็น ไอ้ชี้มันอยู่ไกลใกล้จุด มึงไง
โกง
ไอ้ชี้
ตายแล้ว
ไม่ทันไม่รู้ กูเพิ่งมาเหมือนกันไอ้ดิปอน
ไปก่อนนะไปก่อนยิงตัวไม่ได้ไปซ้ายขวาใจ
โอ้ยโอ้ยประตูโคตรเหนียวอ่ะ โอ้ ประตูเหนียวซื้อมาประตูเราดีกว่าเซ็นสัญญาครับ
เป็นไอ้ไผ่นะ
ไอ้ไปเข้าตั้งแต่ลูกแรกละ
โอ้ย
แม็กกี้มาเร็ว วิ่งออกเลยวิ่งออกเลยวิ่งออกเลย
ข้างเลยไปโอเคไป
โคตรหนาวอ่ะ
เฮ้ยไป ไปดิต๊อก
นั่นเพลงบราซิล
ว่าบอลมาฝั่งนี้ไม่ถึง50 นาที คือถ้าบอลมาแล้วดิ
กูไหม
รูขุมขน
ลูกขน
บับ
แอกไปเอง
เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้
ทำไมเขาไม่ไลฟ์สดวะ ไอ
เฮ้ย โอ้ เรายิงพลาดเขายิงพลาดเองหรือว่าประตูเขาเหนียวอ่ะ
เอาเยอะเอาเยอะ
เควินเอาแล้ว
เควินดีลมลำ
ประตูก็เหนียวกองหลังก็เหนียวไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ย
ดูดิ
นะซัดอย่างเดียวเลย มันจุดโทษเซทันเดสอะไรทุกอย่างวะ
ที่ทำเดย์นั่นแหละ
เออ จุดโทษมรณะ
เชื่อไหมนะเราชนะจุดโทษตั้งแต่รอบ8เข้ามารอบชิง
เออ
เอาใหม่เควินเอาใหม่
ไงล่ะ
เจ้าเด็กคนนี้
น่าเซ็นสัญญา
พ่อต้นคุณ แล้วไง
เหมือนเลย
ฮานะมันออกจากไร่ใหม่เพราะอะไรวะ
เพราะว่าเก่งเกินไป
เอ้ยไอ้เหี้ยผิดพลาด
ไปเลยเควินได้อยู่
ไหลบอลวะ
ได้
เฮ้ย
กองหลังวรัชยาโคตรดี
มีดีปะล่ะ
ง่ายไป
แต่ว่าไอ้ดีสองไม่ดี
เอ้ยเวียสอง
ดีสองเล่นไม่เป็น
เล่นดีทุกทีมเลยนะ
เออ อุ้ยอุ้ย
โตมัดโตมัดโตมัด
เฮ้ย
เอาใหม่ไม่เป็นไรกระตุ้น
เจ้าหนูตัวนี้
ให้กำลังใจน้องเอาใหม่เอาใหม่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ให้กำลังใจให้กำลังใจเจ็บเจ็บ
มาครับมา
เร็ว
ลามินามินาซากเวลา
อะไรมึงวะพูดมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวคิวมาเล่นเบคเหมือนเดิมนั่นเล่นเบคเหมือนเดิม
ได้คนเดียวนะให้เลย
บอล ไปเร็ว
ไป
ได้เลย
โอ้โห
ไปลูกบอกไว้
คิวเล่นเบคเหมือนเดิม
เมื่อกี้ไอเด็กช่องสาทรอ่ะมันมีคนหน้าเหมือนพี่นัทจัดอะ
คิว
ไอ
หลังตัวหลัง
ลูกปั้นไอปุ้นอะไอปุ้นปุ้นปั้นปั้นอะ หน้าคนเหมือนพี่นัทอะไอนัทแว่นอะ
ทำไมไม่ได้ปะล่ะ
แต่ว่าฝีมืออะก็คล้ายๆอยู่
บอลอยู่ไหนวะอ๋อ
นู่น
คิวคิว
ได้แล้วนะ
มันเปิดดีจังวะ
โอ้ย
อยู่ลงมานี่เบอร์22นี่ลงมาอยู่หลังเขาลูกอยู่หลังเขา
ไม่ต้องอยู่
นะกัปตัน กัปตันเร็ว
เฮ้ย คิมเดอะบอย
เดอะบอยฉบับของหน้า
หนูไม่เหนื่อย
เหมือนไอ้ปาล์มอ่ะ
ยิงเบาจัดเลย
ค่อยยิงลูก
บอลหาย
ลงไปลูกลงไปลงไปลงไปช่วย
ไป เฮ้ย มึงไปเลยกัน
ถ้ามันยิงไปสักลูกเอง
ก็มันยิงมาตรงนี้
ไม่เรียบร้อยเลย
ดูด้วยนะประตู
ปั๊บ
โอ้ย เฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหม
นี่ว่ายิงเข้า
ซ้ำปะ
ดูที่หัวเลย
ปับ ช้าชัดชัด
เห็นแล้ว
เฮ้ย มาขนาดนั้นเลยเหรอ
ดังปัก เล่นได้เลยเนี่ย
จ้ำจ้ำบอกได้
ตุ้ม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จับบอมดิ
ไปเว้ย
จับบอมดิ